จั่วฟาน ทุย เว็บนี้มันเจ้าฟาน เจ้าคือใครกันแน่ มาจากขี้เถ้าย่อมกลับเป็นขี้เถ้า เกิดจากดินย่อมกลับสู่ดิน วิญญาณทั้งหมดจงกลับมาหาข้า กลับมาซะ ไอ้ ตอนนี้ข้าไม่สามารถควบคุมวิชาได้อีกแล้ว สูบพลังปีศาจ ระดับ 7 ระดับ 8 ระดับ 9 มันเพิ่มระดับได้น่าทึ่งมาก ตอนนี้พวกวิญญาณมันเพิ่มพลังเวทพื้นฐานให้ข้าพอสมควรแล้วล่ะ แต่เวลายิ่งผ่านไปพลังของข้าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก ตูม ดูดซับเสร็จแล้ว การดูดซับพลังครั้งนี้ มันเพิ่มพลังมากกว่าครั้งก่อนอย่างมาก มันขยายหลอดลมปราณให้ข้าและข้าสามารถใช้วิชานี้ได้อย่างน้อยสามครั้ง ฟึบ ตอนนี้พลังของข้าเพิ่มขึ้นแล้ว แต่ข้าจะต้องฝึกพลังด้านการต่อสู้อีกมาก เจ้าฟาน เจ้าหายไปไหนมา ตอนนี้ข้าควบคุมวิชาเจิ้นฝาไม่ได้แล้ว ตอนนี้หมอกหายไปแล้ว อาจเป็นเพราะพลังวิญญาณน้อยเกินไป มันเลยไม่สามารถควบคุมได้ ข้าไปเช็คดูว่าพวกของพ่อบ้านซุนตายแน่นอนหรือยัง โชคดีที่ไม่มีใครรอด เจ้าฟาน ให้อภัยข้าด้วยที่ข้าสาปแช่งเจ้า ข้าไม่รู้ว่าทั้งหมดคือการแสดง เจ้าจะลงโทษข้ายังไงก็แล้วแต่ แต่เจ้า ทุย ข้ายินดีรับผิดทั้งหมด ถ้าเจ้าต้องการหัวใจของข้า ข้ายินดีมอบให้เจ้าตอนนี้ ผางหยานเป็นคนที่มีความภักดีมากๆ ถ้าเขาซื่อสัตย์แบบนี้ต่อไป ข้าคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หัวหน้าผาง เจ้าเป็นถึงหัวหน้านักรบของตระกูลลั่ว ส่วนข้าก็แค่ข้ารับใช้เท่านั้น ข้าจะกล้าลงโทษเจ้าได้ยังไง และตอนนี้พวกเราก็ชนะพวกนั้นแล้ว ด้วยการใช้วิชาเจิ้นฝาของคุณหนู คุณหนูใช้วิชาเจิ้นฝาได้แล้วหรือ มันเป็นเรื่องจริงหรือ ใช่แล้วล่ะ สุดยอด คุณหนูมีวิชาเจิ้นฝาและน้องเจ้าก็มีความสามารถเพิ่มขึ้น ตอนนี้ตระกูลลั่วแข็งแกร่งขึ้นมาก ตระกูลลั่วเหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เราจะทำอะไรต่อไปล่ะ คุณหนู แรกเริ่มพวกเราจะคุ้มกันคุณหนูให้ไปถึงเมืองของตระกูลช่ายอยู่แล้ว เราจะต้องรู้เอาไว้นะ ลูกชายของตระกูลช่ายจะต้องแต่งงานกับคุณหนูของเรา โอ้ เป็นตระกูลช่ายแห่งเมืองเฟิงสินะ ตระกูลช่ายเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเฟิง ถ้าเรามอบสองพี่น้องนี้ให้พวกเขาดูแลแล้วก็ มันอาจจะสลายหัวใจปีศาจของข้าได้ หลังจากนั้นข้าก็จะเป็นอิสระ งั้นพวกเราก็ไปหาตระกูลช่ายกันเถอะ ข้าจะกลับมา พ่อบ้านซุนเขาทำภารกิจของเขาเสร็จแล้วหรือยัง ข้ามีข่าวร้ายมาบอก ตอนนี้เขาตายแล้วขอรับ โอเค เจ้าไปได้ ขอรับ อาจารย์ ข้ามั่นใจว่าเพื่อนเก่าของคุณกำลังรออยู่แน่ แน่ ทุย จนกว่าข้าจะได้รับฝ่ามือมังกรกลับมา ข้าจะส่งท่านไปหาพวกเขาแน่ๆ <laughs> ผ่านมา 5 วันแล้ว ทุย เมืองเฟิง วินไห่ ดูนั่นสิ น้องเจ้า ข้าจำได้ว่าเจ้าไม่เคยมาที่นี่ มันเป็นยังไงบ้าง มันก็ไม่ต่างกับหมู่บ้านเล็กๆ เราจะไปหาตระกูลไช่ตอนนี้เลยไหม พวกเราไม่สามารถไปหาตระกูลไช่โดยตรงได้ ข้ากับน้องจะไปพบพวกเขาให้ก่อน แล้วเดี๋ยวข้าจะมารับพวกเจ้า ข้าต้องพึ่งพวกเจ้าแล้วล่ะ ลำบากจริงๆ เลย ถ้าเราเข้าไปโดยตรง พวกเราจะถูกนินทาว่าไร้มารยาท พวกเราสามารถไปรอที่โรงเตี๊ยมใกล้ๆ นี้ได้ <laughs> พวกเจ้าไปก่อนเลย ข้าจะไปเดินสำรวจเมืองนี้สักหน่อย เฮ้ ไอ้ลูกหมา เจ้าเข้ามาในเมืองได้ก็เพราะพี่สาวของข้า รอก่อนเถอะ ถ้าพี่เขยของข้ามา แกจะต้องให้ความเคารพข้า ถ้าไม่แล้วก็ข้าจะสั่งสอนแกแน่ รอพี่เขยของเจ้าไปคนเดียวเถอะ ข้าไม่รอด้วยหรอก อ้า เจ้าทำแบบนี้กับน้องข้าได้ยังไง ก็น้องของเจ้าเริ่มก่อน ข้าจะรอจนกว่าเจ้าจะใจเย็นละกัน ถ้าเจ้าไม่ชอบข้า เจ้าก็แค่ไล่ข้าไปซะ น้องเจ้า ยังไงก็ตามเขาก็เป็นเจ้านายของเจ้านะ ทำไมถึงเตะเขาแบบนั้นล่ะ หุบปาก หยกดำพวกนี้เป็นของปลอม ไม่ใช่อะไรมอง ทุย ไม่ว่าใช้อะไรมองก็ดูออกว่าเป็นของปลอม เจ้าจะบ้าหรือ นี่คือหยกคำอะไรหยกดำบริสุทธิ์ กว่าข้าจะได้มันมา มันลำบากมากนะ รู้หรือเปล่า คุณหนู คุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับหยกแบบนี้หรอก ใช่ ข้าไม่รู้เรื่องหยกหรอก แต่ข้าเคยเห็นหยกดำของจริง จึงรู้ว่าหยกของเจ้าทั้งหมดเป็นของปลอม เจ้าบอกว่าเจ้าเคยเห็นมาแล้ว และตอนนี้เจ้าบอกว่าสามารถแยกออกได้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม ข้าว่านี่มันเรื่องน่าขันจริงๆ ก็จริงแต่มันเป็นความสามารถของข้าแล้วนะ เฮ้ย หยุดแล้วไปซะ อย่ามาขัดขวางการทำมาค้าขายของข้า หยกดำของแกมันเป็นของปลอม เอ๋ ข้ามีวิธีเพื่อพิสูจน์มัน จบนะครับ ตอนที่ 5 อยากดูตอนต่อไปก็กดไลค์ คอมเมนต์ว่าชอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ